สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวทุลักทุเล วันนี้จะมาทำเมนูหมูสามชั้นตุ๋นผักกาดดอง หรือบางคนเรียกว่าเคาหยก ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยครับ จริงๆเมนูนี้ใช้ผักกาดเขียวจากจีน หาซื้อได้ตามเยาวราช แต่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเค็มไป เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นผักกาดดองแบบของไทยแทน เพราะมีรสชาติเปรี้ยวที่ช่วยในการตัดเลี่ยน นำผักกาดดองมาล้างทำความสะอาด จากนั้นนำมาตากแดดประมาณหนึ่งแดด เพื่อช่วยให้ผักกาดดองมีความเหนียวเวลาตุ๋นจะได้ไม่เละ จากนั้นนำผักกาดดองที่ตากแดดไว้มาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งด้วยน้ำเปล่า แช่น้ำให้ผักกาดดองนุ่ม จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ วันนี้ใช้หมูสามชั้น เริ่มต้นจากการทำสะอาดหมู จากนั้นนำมาต้มด้วยเกลือป่น ต้มประมาณ สิบห้า นาที จากนั้นนำขึ้นมาผึ่งสะเด็ดน้ำ ตั้งกระทะอีกครั้งใส่น้ำมันแล้วนำหมูที่ผึ่งไว้ลงทอด ทอดแค่พอเหลืองนะครับ ไม่จำเป็นต้องทอดให้กรอบ การทอดช่วยหมูคงรูปอยู่ ไม่เละเวลาที่เรานำไปตุ๋น ทอดประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับ จากนั้นโขลกรากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วนำไปผัดให้หอม จากนั้นใส่ผักกาดดองที่หั่นไว้ เติมน้ำเล็กน้อย ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ กระชับรสชาติด้วยเกลือป่น ผงปรุงรสรสหมู ผัดต่อไปสักพักจนผักกาดดองเริ่มนิ่ม จากนั้นนำหมูไปเรียงลงภาชนะตุ๋น แล้วใส่ผักกาดดองที่เราผัดไว้ เติมน้ำซุปอีกครั้งพอท่วมหมู เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่น นั้นนำไปตุ๋นด้วยไฟอ่อนประมาณสามชั่วโมง เสร็จแล้วครับกับเมนูหมูสามชั้นตุ๋นผักกาดดอง เป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหม บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก จะนำไปทานกับข้าวสวย ข้าวต้ม หรือหมั่นโถ ก็อร่อยไม่แพ้กัน ขอตัวไปทานก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้วจริงๆ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ครัวทุลักทุเล สวัสดีครับ